สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับนี่ก็อยู่ ไม่ใช่อยู่ที่เก่านะครับ อยู่ที่ใหม่นะครับ ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใหม่
อยู่ที่ใหม่นะครับ อยู่ที่ห้วยแถลงนะครับ
<laughs> คืออะไรอยู่ที่ใหม่ อ๋อวันนี้เราอยู่กันที่ห้วยแถลงนะครับ
ครับ วันนี้ก็มา
คุณพาใครมาด้วยนี่ใช่ไหมทำไมมานอนเฝ้า
อันนี้องครักษ์ของควานเต้ยครับ
เหรอ
ครับ
อ้าวใช่ไหมนั่น
ใช่ไหมหรือว่าเป็นเมียควานเต้ย จาน
อย่าเฝ้า
เมียมาหา เมียมาหา มาเลยก่อน
น้องอะไรอีหยังอะ
ฮะ ผมมียาพี่ขับรถเสื้อน่ะ
อย่ามาหาอีหลี เอ้า ตกใจ แสดงว่าเคยมีประวัติอยู่ห้วยแถลงด้วยนี่
เคยมีบอลอยู่ที่ห้วยแถลงนะครับ
แต่ก่อนเขาเป็นคนโคราชใช่ไหม
ใช่คนโคราช เอา มาคุยกันแน่
ตกใจอีหลีจนมาแบบจริงจัง
มาคุยกันแน่
คุยกับ
เขาบอกกับตัวตกลงยังกันไว้ล่ะ ฮะ
ผู้ใด
มาหัดสองหมดนะ
ผู้ใด
โอ้ยเนาะ ทีมลูกทีมโตว่ายังล่ะดิ ลูกก็บอกมาเลยบัดนี้
หนีเลย
เห็นผู้ชายหลายมาได้เลยดิ
หนีเลย
ได้ล่ะเห็นผู้เบามาได้เลยล่ะได้ล่ะผู้เบาอ่ะ
หนี เฝ้าหนีเลยผัวให้
เมื่อเราผัว
ผัวให้หนีเลย
มาทำแม่ พี่
โอ้ยเอาสองคนเลยดิสองคน
เจ้าเขานั่นเขาหน่อยก็มีมาพอห่างก็มีบุญ ผู้เบา มอสี่มอหาก็มีเดี๋ยวเขา
เออ
นี่ครับก็
อีลูซี่ป่ะนี่
อีลูซี่
แมนพูด นี่นะมันล่ะ ลูกตีลูกสิบสองว่ายัง ไม่ได้เอาลูกให้ล่ะ
โอ้กระถูเรื่องได้ผมเบิ่ง หมอบ
อย่าบอกกับหมาหูเรื่องอีก
จัด
บอกกับหมาหูเรื่องอีก
ว่าตัวบอกกับผู้ใดนะตัวผู้บอก
บอกกับตัวผู้
เออ จานนัดเป็นมาเอ้าบอกกับหมาหูเรื่องน้ำหนัก โอ้ย
นี่นะครับก็
มาแม่เมียมาขอคานมให้ลูกอยู่ไหม
ไม่ไปไหนเลยครับดู
แม่
ไม่ไปไหนเลยนั่งรออยู่
ว่าดีไหม
เห็นว่าฝุ่น
เชอรี่กับลูซี่ตัวนี้
เชอรี่กับลูซี่ อันไหนเชอรี่อันนั้นดิอันเชอรี่อันนี้ลูซี่ ฝุ่นหมอแบบเรียบร้อยน้ำนะฝุ่น
ให้ซะแล้ว
เออถือให้ เรียบร้อยเลยบัดนี้
อยู่สายตะกี้สูงคือว่านี่
ถึงอีลูซี่ ถึงอีลูซี่งับเอาสิ
พากันไปอยู่ไสตะกี้ก็บ่พากันนำหาพ่อหาหยังให้ลูกเลย
เออ
นี่นะครับรูซี่
เออดูสิ
กับเชอรี่
เสียในสองในก็บ่ใส่ได้เห็นผู้เบามากก็ได้ เป็นยังกูพากันใส่เสียใส่ฝามาเลย ปล่อยเขาที่กลางขนาดเลยเนาะ
ผู้เบาหลายดอกมื้อนี้เบิ่งว่าพุ่น
หลายเลยดิ
พุ่นเบาสอนก็มี เบาเตยเบานัดเบาโนด
บอกลูกจะ
เบาจิก็มีพุ่น
เอาถอดแล้วพี่เมียเหรอเอาเบาจีซะ
เอาเบาจิ
มาจริงก็เอาเบาจี
เบาจิ จิเอาบ่ล่ะ เอาไหม
เอาใคร
เอาลูซี่ดิ
รูซี่กับเชอรี่
น้องลูซี่เนี่ยเอาสาว
เอารูซี่หรือเชอรี่
ประเด็นคือจะเกินนะว่ากามาหาว่าได้ยิ้ม
เออ
อุ้ยอุ้ยอยู่เนี่ย
บ่หันมา
ยิ้มด้วยเนาะ
โอ้ ควันนัดบ่หันมาเลย
ถึงใจเนาะ
เจอรูซี่กับอะไรเชอรี่
เชอรี่
มาทำแม่ทำเขามาเขาเอาปลาเถาไปเถามาน้ำยากได้ป่ะนี่
รูซี่กับเชอรี่
มาหลายตัวนี่ให้ยากเลย
อันนี้ก็เรามาถึงแล้วเรา คือเตรียมเครื่องเส้นแล้วนะคะตอนนี้
ขาดอะไรขาดเหล้า
ขาดของสำคัญ บักสองซาวนะคะกับน้ำหวานนอกนั้นพร้อมแล้วจัดเรียงไว้ว่าเจ้านี่
เอาสารอะไรยังว่าปูแน่
สาดมาปูดิ
เอ๊ะคุณเป็นทานเหรอ
เอ๊ะสาดเพิ่นอยู่หนารถมีเดี๋ยวแม่นบ่
ก็เห็นอยู่พี่สงสารเขียวว่าง
สีเขียวน่ะเออ
ก็เห็น แล้วลูกว่า
รถเล่านะ รถน้ำรถลุง
ผมหาแล้ว
บ่มี
ข้างรถลุงไหม เป็นเขาลุงเลย
ของเฮาเอาลงหมด
เห็นบ่เลย
เขาสิเอาลงอยู่บ่
โอ้โหพี่ก็รถอยู่เฮียนเอาเนาะ
เออบ่ได้เอาลงหรอก แต่ว่าหมู่เขาสิจัดไว้หม่องใดส่ำนั้นล่ะ
บ่เห็นหรอก
เราจัดของวางเสาเด้บางยุคข้างล่างเห็นบ่
ดูเมนูวันนี้นี่ มาดูเมนูนะครับ น้อยนักน้อยหนานะจะได้เจอเมนู
แบบนี้
เส้นแบบนี้นะคะ
โอ้
เนี่ยขาดอย่างหนึ่ง
ส้มตำ
นี่
ส้มตวม
ดูค่ะนี่ เนี่ย ปูตัวใหญ่ๆมาก
นี่ไหม
แล้วก็ ดักแด้คั่วหอมๆนะคะ มีกากหมูด้วย อันนี้คืออะไรนี่ขนมเขาเหรอ
ไม่ใช
กลอยบ่
่
อะไรนะไม่ใช่ สาดเฮากับบ่มีติ อยู่หลังรถบ่มีติจ้ะ เขาลงหมดเนาะ นะขาดอย่างเดียวค่ะอย่างว่าล่ะขาดส้มตำ
ส้วมต่ำ
ร้านส้มตำเห็นไหม นี่ก็ไม่ไปนะครับยังรอนะครับยังรอเธอ
เราควันเตอร์อยู่
รอควันเตอร์อยู่ไม่ยอมไปไหน
ครับนั่งรอเธอ
นู่นควันนัดยิ่งไม่กล้ามาใกล้เลย ควันเตอร์เสียงดังโพด <laughs> ลูกสีมหานมาเลยว่ะสามีลูกสีเลย
จอบเนี่ยเด้อ
เออ
ถ้าเป็นเบียร์ผมมีเดี๋ยวต้องมาเล่าประกาศว่า
เพราะว่า ฮะ
ถ้าคือเบียร์ผมเหลือก็เล่าประกาศผม
<laughs> นี่ก็ จัดเตรียมก่อนนะคะ รอเวลาแล้วก็รอเครื่องเส้นให้ครบนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ โอ้ เพิ่นก็สิเฮ็ดอันมองขึ้นแม่คือบ่ถาขึ้นน้ำรถลง เพิ่นไปเฮ็ดเกยไหม
โอ้มาเฮ็ดโหดไหม เฮ็ดง่ายโหด
นี่รถเราก็อยู่นี่นะคะนน ทั้ง หนุ่มเสกทั้ง โบโบแซมสันขวัญเมืองนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้อากาศสดชื่นนะคะ อยู่กับวัดป่านะคะไม่รู้ว่าวัดอะไรนี่บ้านอะไรเนี่ยยังไม่ได้ถามชาวบ้านกันเลยค่ะ โน่นดู ที่หมองนะคะหมองก็ผูกเปลนอนแล้วนะคะ นู่นอ่ะเรามาป้อนอะไรกัน อันนี้บ้านยังคะนี่บ้านนี้ยัง
บ้านสายทองน้องสาย
บ้านสายทอง บ้านสายทองน้องสาย อำเภอห้วยแถลงนะคะ
จับที่สั่งเนี่ย
โน่น ใบบุญกับพ่อเสกค่ะใบบุญอยู่ด้านบน ก็รอ ยังไม่ลงมานะคะรอให้เส้นประกำก่อน ถ้าเส้นเสร็จเดี๋ยวค่อยลงนะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนู่นมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ นี่จะเป็น แซมสันขวัญเมืองของเรานะคะ ก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกัน เส้นทางเข้ามันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ โอ้ยบ่มีหมองไปดอกรถกับปิกอัพ เพราะว่าแค่รถช้างก็ไม่มีทางเข้าแล้ว เอา ดูสิครับว่าใครเป็นใคร อ๋อนั่นถ้าเห็นหางก็จะรู้นะว่าใคร <laughs> ถ้าพี่แซมไม่ยกหางมานี่บางคนอาจจะงงอยู่นะคะ พี่ขวัญจะอวบอวบกว่าหน่อยพี่แซมจะ เพรียวๆกว่า ก็ให้ดูรอบนอกไปก่อนนะคะบรรยากาศ จะได้ชม คลิปนี้ย้อนหลังนะคะ โบโบก็คือ <laughs> อยู่กับพ่อหนุ่มเสกนี่คือนิ่งนะคะ วันนี้ขึ้นรถก็ง่ายนะคะ โอ้ เอาอะไรละเล่นละ มีเด็กมาเล่นอะไรด้วยนะคะตอนนี้
มา
หืม
ได้รอบแล้วเหมือนกัน
ยัง
ไม่สมัครใครที่นัก
<laughs> เครือสวัก เออ
เอาเจ้าวะนี่
เอานี่ไปได้เมียเขามาขึ้นเลย สวักไว้
เอาไอ้ลูกพี่แล้วอันนี้ให้ก็ได้ดอก
บกเสกให้ดิ
ลูกพี่ให้
ผลควันเต้ยไปหาไม้สวักให้จานนัดนะครับ ยังไม่มีกับเขาใช่ไหม
ยังท่านไหนเขา
เอาไปผูกเอว
บ่ไอ้เฮ็ดตะกุดใส่
<laughs> ไปเห็นของใครของมัน
โอ้ละเอียดเลย
เออ ตอนนี้แต่ละคนตั้งใจหา เครือไม้สวักนะคะ เพราะว่าเห็น เขาบอกว่าป่านี้คือประมาณ 2,000 ไร่นะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นป่าไม้ล้วนๆเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็ให้ชมไปแล้วนะคะ รอบนอกวันนี้ความสนุกสนานของทีมงานหนุ่มเสกของเรานะคะอย่าลืมนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ